إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายท่านทั้งหลายจงยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะว่าการยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะเป็นเสบียงที่ดียิ่งสำหรับพวกท่านทั้งดุนยาและก็อาคิเราะห์ท่านพี่น้องผู้ที่มีอีมานต่ออัลลอฮฺตะอาลาทั้งหลายครับ มีเรื่องราวอยู่เรื่องหนึ่งซึ่งเป็นเรื่องที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงบอกเล่าไว้ในอัลกุรอานหลายต่อหลายที่และยังเป็นสิ่งที่มนุษย์ต่างหลงลืมและก็ละเลยจากการเตรียมความพร้อมในเรื่องดังกล่าว นั่นก็คือเรื่องของความตายท่านพี่น้องครับความตายคืออะไรครับแล้วอะไรจะเกิดขึ้นหลังจากที่ความตายมาถึงเราท่านพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านทั้งหลายความตายนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญและเป็นสิ่งเป็นประตูบานแรกที่จะนำพาพวกเราไปสู่โลกอาคิเราะห์และเมื่อใดก็ตามที่ความตายเกิดขึ้นแปลว่าวันกิยามะห์ได้เกิดขึ้นกับคนคนนั้นแล้วการพิพากษาการได้รับตอบแทนในสิ่งที่ดีและการถูกลงโทษก็เริ่มต้นกับคนคนนั้นเมื่อความตายมาถึงเขาท่านพี่น้องผู้ที่เป็นบ่าวของอัลเลาะห์ตะอาลาทั้งหลายครับความตายคือสิ่งที่ขวางกลั้นอยู่ระหว่างโลกดุนยาและโลกอาคิเราะห์ความตายคือสิ่งที่แบ่งแยกระหว่างโลกแห่งการประกอบคุณงามความดีและโลกแห่งการตอบแทนในสิ่งที่เขาเคยปฏิบัติเอาไว้และเมื่อไรก็ตามที่ความตายเกิดขึ้นแล้วมนุษย์จะไม่สามารถแก้ตัวในสิ่งที่เคยปฏิบัติเอาไว้และจะไม่มีหนทางที่เขาจะสามารถกลับมาสู่โลกดุนยาได้มีหนำซ้ำประตูแห่งการทำคุณงามความดีจะถูกปิดลง ความดีที่เราเคยปฏิบัติเอาไว้จะสิ้นสุดอยู่เพียงเท่านั้นเว้นเสียแต่ว่าบางการงานที่ศาสนาบอกว่าคนคนนั้นจะยังคงได้รับกับคุณงามความดีตราบใดที่เขายังนอนอยู่ในหลุมฝังศพ และประตูแห่งความชั่วก็จะถูกปิดลงและการกลับเนื้อกลับตัวการขออภัยโทษต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะถูกปิดลงและมนุษย์จะไม่สามารถขออภัยโทษจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ท่านพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านทั้งหลายและเมื่อใดก็ตามที่ความตายเกิดขึ้นแล้วหลังจากที่เราตายแล้วมีอะไรพี่น้องก็มีเพียงแค่หลุม หลุมที่ความกว้างของมันความยาวของมันก็ใหญ่กว่าตัวของเราเพียงนิดหน่อยเท่านั้นและหลุมนั้นอาจจะเป็นหลุมที่เป็นส่วนหนึ่งของสวรรค์หรือไม่ก็เป็นส่วนหนึ่งขุมหนึ่งของไฟนรกและเราจะต้องนอนอยู่ในหลุมนั้นจนกระทั่งถึงวันแห่งการฟื้นคืนชีพวันที่เราจะกลับไปหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและเรื่องนี้คือเรื่องที่สำคัญเป็นเรื่องที่เราทุกคนจะต้องคิดและจะต้องนึกถึงและจะต้องไตร่ตรองอยู่เป็นประจำท่านพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านทั้งหลายครับและความตายนี้เป็นสิ่งที่เรานั้นไม่สามารถที่จะหลีกเลี่ยงได้ไม่สามารถที่จะหลีกหนีมันได้อัลลอฮฺตะอาลาบอกไว้ในกุรอานบอกว่าไอนะมาตะกูนูยุดริกุมุลเมาตอัลลอฮฺบอกไม่ว่าพวกเจ้าจะอยู่ณแห่งหนใด ความตายจะไปหาเจ้าแล้วอัลลอฮฺตะอาลากล่าวไว้อีกว่ากุลอินนัลเมาตัลลซีตะฟิรูนมินฮุฟะอินนะฮูมุลากีกุมอัลลอฮฺบอกว่ามุฮัมมัดจงกล่าวว่าแท้ที่จริงความตายความตายที่พวกเจ้าวิ่งหนีจากมันนั้นมันจะไปเจอพวกเจ้ามันจะเจอพวกเจ้าไม่ว่าเจ้าจะหนีไปไหนก็ตามและความตายนี้นะท่านพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านทั้งหลายมีระยะเวลาที่ถูกกำหนดเอาไว้แล้วและเมื่อใดที่มันมาถึงจะไม่มีใครในหมู่พวกเราสามารถที่จะขอเวลาให้มันยืดออกไปหรือให้มันเร็วขึ้นกว่านั้นพออัลลอฮฺตะอาลากล่าวไว้ในกุรอานบอกว่าฟะอีดาจาอะอะญะลุฮุมลายัสตะคิรูนซาอะตัวะลายัสตักดิมูนอัลลอฮฺบอกว่าเมื่อใดก็ตามที่ความตายมาถึงพวกเขาอาญันมาถึงพวกเขาจะไม่มีผู้ใดที่จะขอให้อาญันนั้นล่าช้าออกไปสักชั่วเวลาหนึ่งหรือให้มันเร็วขึ้นมาและความตายนั้นจะพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านทั้งหลายอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้มอบหมายให้มีมาลาอิกะฮ์ท่านหนึ่งเป็นผู้ที่ดึงวิญญาณนั่นคือมาลิกิลเมาตดังที่อัลลอฮฺตะอาลากล่าวไว้บอกว่ากุลยะตะวัฟฟากุมมะละกุลเมาติลลซีอุกิลบิกุมมุฮัมมัดจงกล่าวว่ามาลิกิลเมาตจะเป็นผู้ที่เก็บวิญญาณของพวกเจ้าและมาลิกิลเมาตคือผู้ที่ได้รับมอบหมายในการเก็บวิญญาณและมาลิกิลเมาตเวลามาเก็บวิญญาณก็จะมีมาลาอิกะฮ์อีกกลุ่มหนึ่งเป็นผู้ที่คอยช่วยเหลือมาลาอิกะฮ์ผู้ดึงวิญญาณดังที่อัลลอฮฺตะอาลาได้กล่าวว่าอัลลซีนะตะวัฟฟาฮุมุลมะลาอิกะตุฎอลิมีอันฟุซิฮิม บรรดาผู้ที่มาลาอิกะห์ของพระองค์มาเก็บวิญญาณพวกเขาซึ่งพวกเขาคือผู้ที่อาธรรมต่อตัวของพวกเขาและมาลาอิกะห์เหล่านี้จะเป็นผู้ที่รับช่วงต่อรับวิญญาณต่อจากมือของมาลิกินมอตและนำวิญญาณนั้นห่อด้วยผ้ากะฟันและเดินทางจากพื้นแผ่นดินขึ้นสู่ฟากฟ้าและหลังจากที่เราฝังผู้ตายในหลุมฝังศพเรียบร้อยมาลาอิกะห์เหล่านั้นก็จะนำวิญญาณกลับคืนสู่ร่างในขณะที่เราเดินออกจากหลุมฝังศพท่านพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านทั้งหลายและผู้ใดก็ตามที่ความตายมาถึงแปลว่านั่นถึงเวลาที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงกำหนดไว้แล้วซึ่งการกำหนดของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาหมายความว่าอัลลอฮฺตะอาลาทรงรู้ตั้งแต่อดีตกาลว่าคนคนนี้จะตายวันนั้นจะตายวันนี้แล้วอัลลอฮฺตะอาลาก็บันทึกเอาไว้ในเลาฮิลมะห์ฟูซตามความรู้ตั้งแต่อดีตกาลของพระองค์และเมื่อถึงเวลาอัลลอฮฺตะอาลาจะส่งมาเลกินมอตมาเก็บวิญญาณด้วยความประสงค์ของพระองค์และพระองค์ก็ได้สร้างความตายขึ้นให้กับเรานั่นแปลว่าเมื่อถึงเวลาเราจะตายตามเวลาที่อัลลอฮฺตะอาลาทรงรู้อยู่แต่เดิมอยู่แล้วและมีหนำซ้ำวันที่เราอัลลอฮฺตะอาลาให้มาลาอิกะฮ์มาเป่าวิญญาณในท้องพระองค์ก็ได้บันทึกเอาไว้และจดไว้อีกครั้งหนึ่งว่าเราจะตายเมื่อไรจะตายในสภาพไหนไม่ว่าจะตายในสภาพที่ถูกไฟคลอกไม่ว่าจะตายในสภาพที่จมน้ำตายถูกสังหารถูกสัตว์พิษกัดหรือจะตายบนเตียงนอนจะตายด้วยกับโรคร้ายใดๆก็ตามนั่นเกิดขึ้นด้วยกับความรู้ที่อัลลอฮฺตะอาลารู้ตั้งแต่อดีตกาลและพระองค์ได้ทรงจดบันทึกเอาไว้ในเลาฮิลมะห์ฟูซฉะนั้นเมื่อความตายเกิดขึ้นแปลว่ามันเกิดขึ้นตามอาญันตามกอฎอกอดัรของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่พระองค์ได้ทรงกำหนดเอาไว้แล้วอัลลอฮฺตะอาลาได้กล่าวไว้บอกว่า วะมากานะลินัฟซินอันตะมูตะอิลลาบิอิซนิลลาฮิกิตาบัมมุอัจญะลาอัลลอฮ์บอกว่าแม้ไม่มีชีวิตหนึ่งชีวิตใดที่เขาจะตายเว้นแต่ว่าเขาตายโดยกับอนุมัติของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาซึ่งเป็นการจดบันทึกเอาไว้ตั้งแต่อดีตกาลตั้งแต่แรกเริ่มแล้วท่านพี่น้องผู้ที่มีอีมานต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหลายฉะนั้นเรื่องของความตายจึงเป็นเรื่องที่มีความสำคัญเป็นเรื่องที่เราทุกคนจะต้องคิดจะต้องนึกถึงจะต้องไตร่ตรองถึงมันอยู่เสมอเพื่อที่ว่าเวลาที่เรานึกถึงความตายแล้วนั้นความตายมันจะทำให้เรานั้นเตรียมตัวความตายมันจะทำให้เรานั้นขยันในการที่จะรีบในการทำคุณงามความดีเพราะว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสอนเราบอกว่าอักซิรูซิกรอฮาดิมิลลัซซาตท่านรอซูลบอกว่าพวกท่านทั้งหลายจงมันจงนึกถึงสิ่งที่มันจะมาทำลายความสุขของเราบนดุนยา ไอ้ความอยากของเราบนดุนยาเนี่ยอยากในเรื่องต่างๆเนี่ยสิ่งต่างๆเหล่านี้สิ่งที่มันจะมาลบความต้องการของเราได้เนี่ยคืออะไรอัลเมาต์คือความตายเท่านั้นฉะนั้นถ้าพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านทั้งหลายท่านทั้งหลายครับเมื่อไรก็ตามที่เรานั่งนึกถึงความตายนึกถึงการมีชีวิตหลังจากความตายชีวิตในหลุมฝังศพเมื่อนั้นเราจะปรับปรุงตัวของเราการงานของเราจะดีขึ้นสายสัมพันธ์ของเราระหว่างอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและตัวเราจะแน่นแฟ้นยิ่งขึ้นและเราจะเตรียมตัวสำหรับตัวเราในวันที่เราจะกลับคืนสู่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาท่านพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านทั้งหลายครับมนุษย์อย่างเราเกิดมาแล้ว ตายเพียงแค่ครั้งเดียวและเมื่อใดก็ตามที่เราฟื้นคืนชีพขึ้นมาในวันกิยามะห์เวลาที่ชาวสวรรค์เข้าสวรรค์เรียบร้อยเวลาที่ชาวนรกถูกต้อนลงนรกเรียบร้อยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะให้มาลาอิกะห์นำความตายมาหาชาวสวรรค์แล้วก็ชาวนรกซึ่งความตายในวันนั้นจะมาในรูปของแกะตัวหนึ่ง โดยที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้เล่าให้ฟังไว้ในหะดีษบทหนึ่งบอกว่ายุตาบิลเมาติกะไฮอะติกับชินอัมละท่านรอซูลบอกว่ามาถึงวันกิยามะห์ในเวลาที่ชาวสวรรค์เข้าสวรรค์แล้วในช่วงเวลาที่ชาวนรกถูกต้อนลงนรกแล้วอัลลอฮฺตะอาลาจะให้มาลาอิกะห์นำความตายมาในรูปของแกะที่มีสีขาวปนกับสีดำ ฟยุนาดีมุนาดินเมื่อนั้นผู้ที่นำแกะมาก็จะประกาศร้องเรียกว่ายาอะฮลันญันนะห์โอ้ชาวสวรรค์ฟยัชรอิบบูนะวะยังซุรูนชาวสวรรค์ที่อยู่ในสวรรค์เขาจะเงยหน้าขึ้นและเขาก็จะมองไปที่แกะตัวนั้นฟยกูลและผู้ที่นำแกะมาก็จะกล่าวว่าฮันตะอาริฟูนะฮาซาเจ้ารู้ไหมว่าสิ่งนี้คืออะไรชาวสวรรค์ในวันนั้นจะกล่าวขึ้นบอกว่านะอัมฮาดัลเมาตุรู้สิครับนี่คือความตายและท่านรอซูลก็บอกว่ากุลลุฮุมกอดรออาพวกเขาเคยเห็นความตายมาก่อนหน้านี้แล้วซุมมายุนาดียาอะฮลันนารฟยัชรอิบบูนะวะยันซุรูนะแล้วเมื่อนั้นผู้ที่นำแกะมาก็จะเรียกหาชาวนรกว่าชาวนรกเอ๋ยเรียกเช่นนั้นชาวนรกก็จะเงยหน้าขึ้นแล้วก็จะมองไปที่แกะตัวนั้นและจะถามชาวนรกบอกว่าฮันตะอาริฟูนะฮาซาเจ้ารู้ไหมว่าตัวนี้สิ่งนี้อะไรพวกเขาจะบอกว่านะอัมฮาดัลเมาตรู้สิครับสิ่งนี้มันคือความตายวะกุลลุฮุมกอดรออาฮูเพราะพวกเขาทุกคนเคยเห็นความตายมาก่อนแล้วและท่านรอซูลก็บอกว่าฟายุซบะฮูแล้วเมื่อนั้นแกะตัวนั้นจะถูกเชือดซุมมายะกูลและผู้ที่เชือดแกะก็จะกล่าวขึ้นบอกว่ายาอะฮลันญันนะห์คูลูดุนฟะลาเมาตโอชาวสวรรค์พวกเจ้าจงใช้ชีวิตอยู่ในสวรรค์ตลอดกาลโดยที่ไม่ต้องพบกับความตายอีกวายาอะฮลันนารคูลูดุนฟะลาเมาตโอชาวนรกพวกเจ้าจงใช้ชีวิตอยู่ในนรกตลอดกาลและไม่ต้องพบกับความตายอีกและท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงได้อ่านอายะกุรอานที่อัลลอฮฺตะอาลาได้กล่าวว่าวะอันซิรฮุมเยามัลฮ حسرة إذ قضي الأمر وهم في غفلة อัลลอฮฺตะอาลาได้กล่าวไว้บอกว่ามุฮัมมัดเจ้าจงเตือนพวกเขาเตือนให้พวกเขาระวังถึงวันที่พวกเขาจะต้องเศร้าโศกและเสียใจอย่างหนักเมื่อการตัดสินของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ตัดสินเรื่องราวในวันนั้นแล้ววะฮุมฟีฆอฟละห์ซึ่งพวกเขาจะอยู่ในสภาพที่หลงลืมและเผลอไผลวะฮุมลายุมินูนและพวกเขาก็ไม่ศรัทธาต่อวันดังกล่าวฉะนั้นท่านพี่น้องผู้ที่มีอีมานต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหลายครับนี่คือสิ่งที่สำคัญนี่คือสิ่งที่พวกเราทุกคนจะต้องเผชิญจะต้องเจอกับมันนั่นคือความตายฉะนั้นในเมื่อเรายังมีชีวิตอยู่ขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้โปรดเมตตาให้พวกเราเป็นคนที่แสวงหาคุณงามความดีเป็นคนที่บากบั่นในการสะสมเสบียงในการในสิ่งที่จะทำให้เราได้รับกับคุณงามความดีได้รับกับความพึงพอใจของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและในการเตรียมตัวให้พร้อมก่อนที่ความตายจะมาหาเราอะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮัลอะซีมัลญะลีลลีวะละกุมวะลิซาอิลิลมุสลิมีนมินกุลลิซัมบินวะคอตีอะฮ์ฟัสตัฆฟิรูฮ์อินนะฮูฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม الحمد لله عظيم الإحسان واسع الفضل والجود والامتنان وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا أما بعد ท่านพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านทั้งหลายครับท่านทั้งหลายจงยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเถอะครับและท่านทั้งหลายจงรู้ไว้ว่าการนึกถึงความตายนั้นเป็นสิ่งที่มีประโยชน์กับพวกเราอย่างมากเพราะเวลาที่เรานึกถึงความตายมันจะทำให้หัวใจของเราตื่นจากการหลับไหลมันจะทำให้หัวใจที่ตายด้านหัวใจที่ดำมืดหัวใจที่บอดกลับมามีชีวิตอีกครั้งหนึ่งและเมื่อไรที่เรานึกถึงความตายมันจะทำให้เรานั้นมุ่งมั่นในการปฏิบัติคุณงามความดีหันหน้าเข้าหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและยังเป็นสิ่งที่จะขจัดการหลงลืมและการผินหลังให้กับคำสั่งของอัลลอฮ์และรอซูลของพระองค์ท่านพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านต่ออัลลอฮฺตะอาลาทั้งหลายครับอัลลอฮฺตะอาลาได้กล่าวไว้ในกุรอานบอกว่ากุลลุนัฟซินซาอิกอตุลเมาตทุกๆชีวิตจะต้องลิ้มรสกับความตาย วะอินนามาตุวัฟฟาวนะอุจูเราะฮุมอุจูเราะกุมเยามัลกิยามะห์และทุกชีวิตเมื่อเขาตายแล้วเขาจะได้รับการตอบแทนในสิ่งที่เขาได้ขวนขวายเอาไว้อย่างครบถ้วนและสมบูรณ์ในวันกิยามะห์ฟะมันซุฮซิฮะอานินนา และผู้ใดก็ตามที่เขาถูกนำให้ออกจากจากการลงโทษในไฟนรกวะอุดคิลันญันนะห์และเขาก็ถูกนำให้เข้าสู่สวรรค์ของอัลลอฮฺตะอาลาในวันกิยามะห์ฟะกอดฟาซนั่นคือชัยชนะนั่นคือคนที่ได้รับชัยชนะอย่างแท้จริงและอัลลอฮฺตะอาลาก็กล่าวว่าวะมันฮายาตุดดุนยาการมีชีวิตอยู่ในโลกดุนยานี้ไม่ใช่อะไรเลยอิลลามะตาอุลกุรูรเป็นเพียงการแสวงหาความสุขเป็นเพียงการแสวงหาความสุขหรือเป็นเพียงการแสวงหาความเพลิดเพลินที่ล่อลวงพวกเราเท่านั้นฉะนั้นท่านพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านทั้งหลายนี่คือเรื่องจริงที่จะต้องเกิดขึ้นนี่คือเรื่องจริงที่พวกเราจะต้องรับรู้และพวกเราจะต้องตื่นตัวและพวกเราจะต้องนึกถึงเรื่องนี้เสมอท่านพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านทั้งหลายครับชาวสะลัฟท่านหนึ่งท่านเตือนพี่น้องของเขาผู้ชายคนหนึ่งให้นึกถึงความตายโดยการที่เขาพาผู้ชายคนหนึ่งเดินไปที่หลุมฝังศพแล้วก็กล่าวกับชายคนนั้นบอกว่าอะรอไอตะยาฮาซาลากุนตะมะกานะฮาอุลาฟะมาซาตะตะมันนานี่เจ้าหากว่าเจ้าจะต้องไปนอนอยู่ในหลุมฝังศพเหมือนกับคนเหล่านี้เจ้าปรารถนาอยากจะทำอะไรผู้ชายคนนั้นพูดบอกว่าอะตะมันนาอันอาอูดะอิลัลฮายาติดดุนยาซานิยะตันลิอามัลศอลิฮันฆอยรัลลซีกุนตุอามัลผู้ชายคนนั้นบอกว่าเมื่อฉันตายไปแล้วฉันนอนอยู่ในหลุมแล้วฉันปรารถนาอยากที่จะกลับมามีชีวิตอยู่บนดุนยาเป็นครั้งที่สองเพื่อที่ฉันจะได้ทำคุณงามความดีในสิ่งที่ฉันไม่เคยกระทำในขณะที่มีชีวิตอยู่บนดุนยาชาวสะลัฟท่านนั้นจึงกล่าวขึ้นบอกว่ายาฮาดาอันตัลอานฟีมาตะตะมันนานี่เจ้าในเวลานี้นี่คือสิ่งที่เจ้าปรารถนาเวลาที่เจ้าตายไปแล้วแปลว่าอะไรแปลว่าณเวลานี้เรายังมีชีวิตเรายังไม่ตายเรายังมีลมหายใจฉะนั้นเราใช้ชีวิตอยู่ในโลกดุนยาในสภาพที่อัลลอฮฺตะอาลาเมตตาเราให้พวกเรามีสุขภาพที่แข็งแรงให้พวกเรามีความสบายให้พวกเรามีความปลอดภัยให้พวกเราใช้ชีวิตโดยไม่มีศึกสงครามให้พวกเราอยู่ในเดือนรอมฎอนเดือนอันมีเกียรติเดือนที่มีความจำเริญพรเดือนแห่งการอภัยโทษเดือนแห่งการกลับเนื้อกลับตัวฉะนั้นเราอย่าได้รอจนกระทั่งว่าวิญญาณมาถึงลูกกระเดือกเราอย่าได้รอจนกระทั่งว่าการลงโทษมายืนมายืนอยู่ข้างหน้าเราเราจะต้องรีบกลับเนื้อกลับตัวขออภัยโทษจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก่อนที่ความตายจะมาถึงเราเพราะเมื่อไรที่ความตายมาถึงเรา การกลับเนื้อกลับตัวจะไม่เกิดประโยชน์ใดๆกับเราทั้งสิ้นฉะนั้นขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเมตตาพวกเราให้พวกเราเป็นคนที่ขยันในการทำคุณงามความดีให้พวกเราเป็นคนที่กลับเนื้อกลับตัวขออภัยโทษในความผิดก่อนที่เราจะถึงแก่ความตายเพราะเมื่อไรที่ความตายเกิดขึ้นต่อให้เราจะร้องไห้เป็นสายเลือด การร้องไห้ก็จะไม่ทำให้เรากลับมามีชีวิตอีกครั้งหนึ่งในโลกดุนยาฉะนั้นวันนี้เรายังมีโอกาสเรายังมีลมหายใจเรายังมีกำลังเรายังมีความสามารถจงใช้เวลาที่เหลือจงใช้กำลังที่มีในการตักตวงคุณงามความดีให้มากๆก่อนที่ความตายจะมาหาเราอินนัลลอฮะวะมะลาอิกะตะฮูยุศ็อลลูนะอะลันนบียาอัยยูฮัลลซีนะอามานูศ็อลลูอะลัยฮิวะซัลลิมูตัสลีมาอัลลอฮุมะศ็อลลิวะซัลลิมวะบาริกอะลาอับดิกะวะรอซูลิกะมุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะอัศฮาบิฮิอัจมะอีนอัลลอฮุมมะอะอิซซัลอิสลามวัลมุสลิมีนวะอะดิลลัชชิรกะวัลมุชริกีนวะดัมมิรอะอดาอัดดีนวะจัลฮาซัลบะลดะอามินันมุตมะอินนันวะซาอิรบิลาดิลมุสลิมีนยาร็อบบัลอาลามีนร็อบบะนาซะลัมนาอันฟุสนาวะอินลัมตัฆฟิรลานา وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار عباد الله إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.